จะจีบทิ้งจีบขว้างก็ยังไหว
สวัสดีค่ะพี่มุกค่ะวันนี้พบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ
เรารักเขาเขาไม่รักไม่เป็นไร อย่าเสียใจปู่เอ้ย
วันนี้นะพี่มุกก็จะมา
กระเทินนี้ อ่า
ทำที่ได้ค่ะ
ฉันชอบผู้หญิงเว้ย
ไม่ได้ทำอะไรนะก็แค่จะมา
รักคนเดียวด้วย เฮ้ย
รีวิวรองเท้าค่ะ
ปู นี่แกดูอย่างฉันสิฉันสามารถชอบผู้ชายหลาย
นี่นะคะ จากร้านต่อเจริญค่ะ
ๆคนทีเดียวเลยได้นะแล้วก็พอฉันรู้ว่าคุณทันเขาไม่ได้ชอบฉันเนี่ย
ในเมืองนะคะ ร้านต่อเจริญค่ะ
ฉันก็ไม่เห็นต้องมานั่งร้องไห้ฟูมฟายแบบแกเลย
ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
อืมก็เพราะว่ายุ้ยเนี่ยรู้ว่ามีต๋องอยู่ในใจแล้วใช่ไหมล่ะ
อำเภอในเมืองนะคะ
ต่อให้ผู้ชายหมดโลกฉันก็ไม่มีวันชอบแก
แต่วันนี้นะคะเราก็จะมีรองเท้าใหม่ค่ะ
โอ้โห
รองเท้าโฆษณานะคะเปลี่ยนเป็นโฆษณาเลยค่ะ
ต่อให้ผู้หญิงทั้งโลกมารุมจีบต๋อง ต๋องก็จะขอรักยุ้ยคนเดียว
น่ารักไหมคะกล่องก็จะน่ารักมากๆเลยนะ
โอ้ย นี่ไปจีบคนอื่นได้ไหมเนี่ยคนกำลังอกหักอยู่
นี่นะคะกล่องนะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะข้างหน้าก็จะมีอะไรใช่ไหมคะ ข้างล่างเขาก็จะมีแบบ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราขอเอารองเท้าออกกันนะคะ เท้าน่ารักมากๆเลยดูใหม่มากเลยนะคะ ก็ใหม่จริงๆนะคะ อ้าว ข้างล่างเขาจะเขียนว่าอะไรเนี่ย
คุณแชมเปญ
ตัวอะไรนะคะ แล้วนี่ก็จะเขียนว่า สองหนึ่งทับสอง
เชิญครับ
สาม ไปสามสามหนึ่งทับสองไปสี่ สี่หนึ่งทับสองอะไรอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ไปเรื่อยๆนะคะเนี่ย
นี่
นี่นะคะ
ก่อนออกมาแบบนี้เย็นนี้ไม่ว่าเหรอคะ
แล้วอันนี้นะคะเขาก็จะเขียนเป็นรองเท้าของเขาเลยนะคะ
ไม่ว่าหรอกครับ วันนี้เป็นวันหยุดของผม
อืม
ก่อนรู้จักเย็นนี้ได้ยังไงอะคะ
แล้วก็จะหนา
เอ่อ ผมรู้จักคุณนี้เนี่ยผ่านคุณนี้นะครับ
แล้วตรงนี้นะคะเขาจะเขียนว่าสีดำค่ะ มองเห็นไหมคะเนี่ยสีดำนะคะ
คุณสองคนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ
เขียนว่าดำค่ะ
เพราะว่าคุณนี้ก็มาซักผมเหมือนกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นรูๆนะคะ
ถามว่ารู้จักคุณได้ยังไง
ให้ดูว่ารองเท้าเป็นแบบไหนนะคะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
สามารถดูได้นะ
แชมเปญก็แค่แปลกใจที่ก่อนรู้จักคนใกล้ตัวแชมเปญขนาดนี้
นะคะดู แต่ไม่มีอะไรข้างในนะคะตอนนี้ นี่นะคะรองเท้าเขาก็จะให้เห็นเลยแต่มันเห็นไม่ชัดนะคะ
วันก่อน แชมเปญขอโทษนะคะ คือ
ตรงนี้ก็จะเขาก็จะเขียนว่าเป็นเบอร์สามสิบแปดนะคะขาพี่มุกใหญ่แล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังซับศพอยู่อะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ก็จะเขียนเป็นชื่อรองเท้านะคะ
แต่วันนั้นผมเป็นห่วงคุณมากเลยนะครับ
รองเท้าอยู่ในโฆษณานะคะ
แต่ผมไม่กล้าตามไป
เดี๋ยวเรานะคะจะมาให้ดูรองเท้าค่ะนี่เลยสวยมากเลยค่ะ
คุณมีปัญหากับคุณพ่อคุณหรือเปล่า
นี่เนาะ นี่เลย ก็ข้างในตรงเนี้ยมันน่าจะเหมือนอันเก่าอะตรงเนี้ย
ไม่ใช่คุณพ่อหรอกค่ะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเหมือนอันเก่านะคะ
เรื่องนี้ล่ะค่ะที่แชมเปญอยากจะบอกคุณ
ตรงนี้ค่ะน่าจะเหมือนตรงเนี้ย
แชมเปญหมายความว่ายังไงครับ
ตรงเนี้ยเหมือนอันเก่า แต่ตรงนี้นะคะ ไม่เหมือนอันเก่าเลยนะคะเพราะว่าเวลาพี่มุกซื้อนะคะพี่มุกซื้อแต่ตามโฆษณาค่ะเพราะมันสวยดีนะคะ
แชมเปญไม่ใช่ลูกของคุณพ่อคุณแม่ แต่แชมเปญเป็นลูกของผู้ชายคนหนึ่ง กับผู้หญิงธรรมดา
นี่รูปหัวใจน่ารักมากเลยนะคะนี่เลย
ที่ไม่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ทิ้งแชมเปญไป
สวย นี่
จะว่าไป แชมเปญดูต่ำกว่าคุณอีกนะคะ
หนังหนังแบบ หนังเสียงดังมากเลยนะคะหนังเสียงดัง
แชมเปญครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
คนเราสูงต่ำเนี่ย
นี่ก็เหมือนกันนะคะเป็นเบอร์สามสิบแปดข้างในนะ
มันวัดกันที่อะไรเหรอครับ เงิน
เนี่ยเนี่ยตัวเล็กๆเราให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ
นามสกุล หรือว่าที่จิตใจ
ดูเลย ตัวเล็กๆนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อรองเท้านะคะ นี่ก็มีค่ะตัวเล็กๆนี่
แชมเปญอยากจะหนีเรื่องวุ่นวาย
นี่นะคะตัวเล็กๆเลย
อยากจะหลบไปอยู่ที่เงียบๆสักพักอะค่ะ
นะคะ นี่ตรงนี้มันก็สวยมากๆเลยนะคะ
เอางี้ไหมครับ ปีใหม่ที่จะถึงเนี้ย ผมกับเพื่อนๆเนี่ยจะไปค่ายอาสากัน
นะคะก็สวย
แต่กว่าจะปีใหม่นี่มันก็อีกหลายอาทิตย์นะคะ พอมีที่อื่นที่จะพาไปอีกไหมคะ
นี่ก็สวยนะคะนี่ก็สวย เป็นรูปหัวใจนะคะ
ดีครับ ไปสระบุรีกับผมไหมครับ
นะคะ
สระบุรี มีอะไรน่าเที่ยวคะ
ขอเก็บก่อนนะคะ แต่วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
มีบ้านพ่อกับแม่ผมนะครับ ผมเอง
อย่าลืมกดติดตามหรือกด
ก็อยากให้ท่านเจอคุณด้วย
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ กด subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อพวกเรา ลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดถูกใจด้วยนะคะ
นี่ผมเห็นมันเสียใจว่ามันไม่ใช่ลูกอยู่สองวัน
กดเยี่ยมด้วยนะคะบ๊ายบา ย
หายหัวไปอีกแล้ว
คุณคะ